บางเรื่องเนี่ยถ้าเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองและเข้าใจยุทธศาสตร์ สิ่งที่เรียกว่านัยยะทางการเมืองจะรู้ว่า ใครกันแน่เป็นคนถือหางเสือของประเทศนี้ที่จะนำพาประเทศเข้าสู่ชัยชนะ นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องกระแสของลุงตู่ซึ่งมีการปล่อยข่าวกันมากมายว่าลุงตู่จะกลับมาไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะในโซเชียลมีเดียแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน เชิงงานวิเคราะห์ในโซเชียลมีเดียพูดกันมากเลย นะฮะโพสต์กันเยอะเลยว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาในยุคสมัยพลเอกประยุทธ์นั้นดีกว่ายุคเศรษฐาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้โอ้ยพลเอกประยุทธ์ทำโน่นนี่นั่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด นะครับแล้วมีการวิเคราะห์นะฮะว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเดือน กุมภาพันธ์นะพลเอกประยุทธ์กลับมาเรียบร้อยอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะกลายเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีการจับมือกันเรียบร้อย นะ และ ลุงตู่จะรีเทิร์นจะมาบริหารประเทศอย่างน้อย2ปีเศรษฐาทวีสินก็จะพ้นจากตำแหน่ง กระแสข่าวนี้เกิดขึ้นนะครับในโซเชียลมีเดียมีการอัดกระแสข่าวนี้อย่างต่อเนื่องยกย่องพลเอกประยุทธ์หวังจะให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ความจริงคือ จะกลับมายังไงก่อน ต้องถามไม่ง่ายเลยก็พลเอกประยุทธ์ลาออกจากสมาชิกของรวมไทยสร้างชาติไปแล้ว ประกาศไม่ขอยุ่งเกี่ยวทางการเมืองไปแล้ว ถ้าพลเอกประยุทธ์กลับมา ก็จะเหมือนพลเอกสุจินดาคราประยูรที่ใช้วาทกรรมว่าเสียสัตย์เพื่อชาติ วีรบุรุษ จะกลายเป็นทรราช มิตร จะกลายเป็นศัตรู ประชาชนแห่ไล่ แล้วก็จะไปจบที่ไร้แผ่นดินอยู่ อย่างไม่มีความจำเป็น ตอนนี้ยกย่องพลเอกประยุทธ์คนที่ยกย่องพลเอกประยุทธ์คือใคร ด้อมลุงตู่ คนที่สนับสนุนลุงตู่และคนใกล้ชิดลุงตู่ที่ปั่นกระแสนี้ขึ้นมาทำคลิปวิดีโอปั่นกระแสนี้ขึ้นมา ทำไมเพราะถ้าพลเอกประยุทธ์กลับมา ก็จะใช้พลเอกประยุทธ์เป็นเครื่องมือเข้าสู่อำนาจ เพราะถ้าพลเอกเจ้านายมาโอ้ลูกน้องก็เคยเป็นรัฐมนตรีเคยเป็นที่ปรึกษาเคย ก็จะเข้ามามีอำนาจอีกครั้ง จึงเกิดการเปรียบเทียบระหว่างประยุทธ์กับเศรษฐาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ผมไปเจอกับนักการเมืองบางคนนะนักบางเงินบางคนเนี่ยก็ถามผมว่าเนี่ยกระแสตอนนี้พลเอกประยุทธ์กลับมาแล้วจะยังไงต่อไป คำถามคือแล้วจะยังไงต่อไปเนี่ยนะฮะผมก็ถามนักการเมืองท่านหนึ่งนะถามไปว่าแล้วพลเอกประยุทธ์กลับมาเนี่ย ประเทศจะไปยังไงต่อ นะครับ ซึ่งผมเรียนตรงๆนะ แม้วันนี้ เศรษฐาบริหารแม้วันนี้พลเอกประยุทธ์บริหารเอาทักษิณบริหารร่วมกันเลย ไปต่อไม่ได้ นะครับทำไมทราบไหมฮะ เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้กำหนดสถานการณ์ เขาไม่ได้เป็นผู้กำหนดเกม แต่เป็นผู้ถูกกำหนด บางคนเข้าใจโอ๊ยไอ้นั่นก็ผู้วิเศษโอ้ยนักโทษเทวดา เขาสามารถทำโน่นโน่นนั่น ผมเรียนให้ทราบนะไม่ใช่คนละเรื่อง สังเกตไหมพูดไปพูดมาติดที่รัฐธรรมนูญพูดไปพูดมาติดที่รัฐธรรมนูญจะทำนั่นนี่ติดรัฐธรรมนูญ เพราะคนที่เขียนรัฐธรรมนูญเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้วันหนึ่งพลเอกประยุทธ์จะเจ๊ง เจ๊งเพราะอะไรเพราะคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวทั้งนั้นทำให้พลเอกประยุทธ์เจ๊ง ทำให้ลุงป้อมเจ๊งกระแสข่าวว่าลุงป้อมจะไปแล้ว ลุงป้อมจะวางมือแล้ว ลุงป้อมพอแล้ว ลุงป้อมไม่รู้จะไปไหนเพราะทุกทีแผนทุกอย่างผ่านพลเอกประยุทธ์คราวนี้พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้แผนลุงป้อมก็ได้แผน ก็สับสนวุ่นวายมีคนถามผมนะ นักการเมืองเลยนักการเมืองใหญ่เลยถามผมว่าตกลงเนี่ย ยังไงกันแน่ พลเอก ประวิตรเนี่ย พลังประชารัฐดูมั่วๆไม่รู้ไม่มีแผนอะไรชัดเจนเลย ผมก็มีก็แปลกดี <laughs> มีก็แปลกปกติแผนเนี่ยมาอยู่ที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์แบ่งแผน แต่คราวนี้ พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่และก็ไม่มีแผนให้พลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์เขาชำนาญเรื่องไหนเขาเป็นผู้นำตามสถานการณ์อะไรที่ให้เขาทำปั๊มเขาจะกระจายปั๊บได้ดีมากเขาเก่งเหมือนกับกำนันสุเทพ เป็นผู้นำตามสถานการณ์เขาไม่ได้เป็นผู้นำเชิงปฏิรูป มันคนละอย่างนะทฤษฎีภาวะผู้นำมันมีนะ เขาเก่งเรื่องงานยุทธวิธีเขาไม่เข้าใจงานยุทธศาสตร์เขาไม่ชำนาญงานยุทธการ เนี่ยพูดอย่างนี้ทหารเข้าใจ นะครับ เขา เก่งเรื่องภารกิจ เขาไม่เก่งเรื่อง vision นะ vision คือวิสัยทัศน์ แต่เขาเก่งภารกิจ เศรษฐาเหมือนกัน เขาชำนาญเรื่องภารกิจแต่เขาไม่มี vision เขาไม่เก่ง vision อุ๊งอิ๊งบอกโอ้ยจะมาทำ ซอฟต์พาวเวอร์ พยายามจะทำแต่ก็ปลุกกระแสไม่สำเร็จ นะ ความลึกซึ้งกำลังมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่จู่ๆประเทศไทยนี่มัน ก็นักการเมืองคนหนึ่งก็ถามผมนะแล้วจะไปยังไงต่อผมก็อธิบายว่า บริษัทก็มีแผน บริษัทเล็กกลางใหญ่มีแผนหมด ก็เรียกว่าองค์กร แต่นี่มันองค์การ มันการบริหารเชิงมหภาค มันไม่ได้ง่าย คนไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วคุณจะมาบริหารประเทศเนี่ย มันก็เหมือนเศรษฐา มีแต่ผิดผิดไปทางไหนก็ผิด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  จนถึงขณะนี้เศรษฐายังไม่สามารถที่จะหารายได้ให้กับประเทศเลย เงินดิจิตอลที่บอกจะทำจะทำจะทำ จนถึงขณะนี้ก็ยังทำไม่ได้ จะลดน้ำมันพอลดน้ำมันเสร็จน้ำมันดันดีดขึ้นมา <laughs> อีก จะลดไฟฟ้าปี ลดค่าไฟฟ้าปรากฏว่า ลดอยู่ปี67ค่าไฟฟ้าต้องดีดขึ้นเพราะเป็นหนี้เกือบ100,000 ล้านเห็นไหม เขาไม่เข้าใจการบริหารเชิงมหภาคต่อให้พลเอกประยุทธ์มาบริหารเลยเพราะหลักของมันเดินอยู่ตอนนี้มันยืนอยู่บนหลักเดิมคือยุทธการไวรัสวินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศหรือการรีฟอร์ม เขาไม่เดินตามรถแมพ หรือยุทธศาสตร์ของชาติเดินออกนอกลู่ในช่วงพลเอกประยุทธ์ผมบอกออกทะเลไปมหาสมุทรใช่ไหมยังไงก็ต้องกลับมาเศรษฐาตอนนี้ยิ่งออกทะเลไปมหาสมุทรนู่นไปเรื่อยๆ และสุดท้ายต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำและกระทำไม่ได้ ส่วนที่นักวิเคราะห์มองว่าเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์จะกลับมาคำถามคือกลับมายังไงก่อน ตอบผมไม่ได้ กลับมายังไงนะพอกลับมาแล้วจะบริหารยังไงก่อนนะฮะจะไปยังไงนะครับบอกตกลงกันได้อุ้งจะบริหารยังไงจะไปยังไง นะครับและ ประชาชนคนไทยจะยอมให้ประเทศเป็นแบบนั้นเหรอ พลเอกประยุทธ์จะยอมเสี่ยงเหรอ นะฮะอยู่ตอนนี้เท่ๆดีอยู่แล้ว นะฮะ เพราะไปเดินกลยุทธ์ทางการเมืองผิดไม่ใช่เหรอผมบอกว่าผิดผิดผิดโดนต้ม เป็นไงโขน กุมทันทดน้ำมาก็เริ่มมีคนถูกหวยถูกหวยถูกหวยไปเรื่อยๆแล้ว แกนนำติดคุกติดคุกติดคุก อย่างน่าเลยเชื่อ นะครับเศรษฐานี่ผมเรียนว่ายืนอยู่บนเส้นได้นะ ตอนนี้ คลิปเดียวไปเลยล่ะนะแต่ตอนนี้ใจเย็นๆนะลูกตุ้มนาฬิกากำลังพลิกกำลัง สวิงไปแล้วกำลังสวิงกลับ นะตอนนี้สวิงไปไกลเศรษฐาเยอะ คะแนนนิยมก็ร่วงลงร่วงลง การทำโพลประชาชนไม่เห็นด้วยที่จะกู้มาแจกเอาแล้วสิไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะ อนุทินบอกเห็นด้วย กับเศรษฐาว่าต้องมัดกันไว้ นะฮะพีรพันธ์ก็บอกเห็นด้วยกับเศรษฐาว่าต้องมัดกันไว้ <coughs> แต่ยิ่งทำยิ่ง เกิดการต่อต้านจากประชาชนมากขึ้น ประเด็นคือ คนที่อยากให้พลเอกประยุทธ์กลับมาคือคนใกล้ชิดฮะ ที่อยากจะมียศมีตำแหน่งก็ใช้นิวมีเดียในการปลุก กระแสนี้ แต่ผมถามด้วยความปรารถนาดี พลเอกประยุทธ์กลับมาเนี่ยใครได้ประโยชน์ ประชาชนได้ประโยชน์หรือคนใกล้ชิดได้ประโยชน์ หรือพลเอกประยุทธ์ได้ประโยชน์ นะครับ ตอนนี้รอดไปวุดวิดจะเป็นทรราชนะวุดวิดนะผมบอกแล้วไงเลือกตั้งแพ้แน่นอนบอกใจเย็นไปเดินเกมแบบนี้ไม่ได้ไปเดินไปเดินเป็นไงล่วงระเนระนาด กองเชียร์ก็บอกองค์ประยุทธ์องค์พลเอกประยุทธ์จะได้เป็นองคมนตรี ผมไม่ได้เป็นอ่ะ <laughs> ผมก็บอกว่าไม่ได้เป็นจนถึงวันนี้ 2-3 เดือนแล้วเลือกตั้งแล้วเสร็จพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้เป็น ถามว่าเขาเป็นคนดีไหมเขาเป็นคนดีเขารักชาติไหมรักชาติ นะครับแต่เขามองเชิงปรากฏการณ์เขาชำนาญงานยุทธวิธีเขาไม่ทำงานงานยุทธการและงานยุทธศาสตร์มันคนละเรื่องกันนะฮะ เศรษฐาตอนนี้ บริหารเศรษฐกิจยังไงก็ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ไปไม่ลุกหรอกสังเกตไหมพลเอกประยุทธ์ไปปุ๊บล่วงฟุดเลย ประเทศมันใหญ่มโหฬารมโหทึก นะเขาเรียกว่ามหภาคในเชิงวิชาการมันมีคนถือหางเสือในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ไกล ดังขนตา ใกล้ ดังภูผา บางทีเนี่ยบางเรื่องเนี่ยถ้าเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองและเข้าใจยุทธศาสตร์ สิ่งที่เรียกว่านัยยะทางการเมืองจะรู้ว่า ใครกันแน่เป็นคนถือหางเสือของประเทศนี้ที่จะนำพาประเทศเข้าสู่ชัยชนะ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป Kick.